สวัสดีครับ Mathdelivery ครับอ่ะมาทำข้อสอบเข้ามหาลัยอีกข้อครับ อันนี้เป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับจำนวนเชิงซ้อนเขาให้จำนวนเชิงซ้อนที่หนึ่งมา เป็นอย่างนี้ อีกอันหนึ่งก็เป็นมีลบหนึ่งด้วยนะครับ แล้วเป็นเท่ากับรูทสามสิบอย่างนี้นะครับ ส่วนจินตภาพนะเขาถามหาส่วนจินตภาพนะครับ เอาละข้อนี้มาดูหาตัวแรกตัวแรกก่อนนะครับ หาตัวแรกจึ๊บอ้าวเพราะว่าเขาให้อย่างนี้นะครับอ้าวเขาให้อย่างนี้ปุ๊บเราไม่รู้ว่า z มันคืออะไรนะครับ เราก็เลยให้นะครับ เราเจอแบบนี้นะครับ เราเซตขึ้นมาเลยนะครับว่าให้ z นะให้ z เป็น ax อะไรเงี้ย a บวก b i อะไรอย่างเงี้ย x y อะไรได้ทั้งนั้นนะครับอ่ะสมมุติว่าให้เป็นอย่างนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นจากนั้นมันมี f ใช่ไหมครับ f เนี่ย f ของ z เนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติว่าอ๋อมันก็จะคือ square root ของตัว a กำลังสองบวกกับตัว b กำลังสองพูดง่ายคือเอาตัวเลขค่าคงที่ของของมันนะครับ มายกกำลังสองแล้วคร่อม root ซะบวกกันแล้วคร่อม root เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราก็เปิดเลยนะครับ เราก็คร่อม root เลยอ้าวพอคร่อม root ปุ๊บคร่อม root นะครับ คร่อม root ก็คือ a ยกสองบวก b ยกสองนะครับ ฝั่งขวาก็เทียบเลยครับคือสามลบสี่ใช่ไหมครับสามยกสองส่วนลบมันยกสี่ไปมันก็เป็นเป็นเป็นบวกอยู่ดีนะครับเอ้ยสี่นะครับ ยกสองแบบนี้นะครับอ๋อเสร็จว่าฝั่งซ้ายก็มีรูทฝั่งขวาก็มีรูทก็ตัดทิ้งนะครับอ๋อจากนั้น คิดออกมาครับอ่าสาม สามเป็นเก้านะครับ บวกกับสิบหกนะครับเก้าบวกสิบหกนะครับ ก็จะได้ a ยกสองบวก b ยกสองก็สิบหกนะครับ เท่ากับยี่สิบห้าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ สมการที่หนึ่งขยับมาทางนี้นิดหนึ่งสมการที่หนึ่งเอามาทำสมการที่สองครับ สมการที่สองก็คือตัวนี้นะครับเอาเช่นกันครับ อันนี้มี a ยกสอง <coughs> a เดี๋ยวนะครับ อันนี้เราเขียนกลับไปก่อนนะครับ เป็น a บวก bi ลบกับหนึ่งนะครับ เราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ จากตัวนี้นะครับคือตัวนี้จากนั้น a กับหนึ่งเนี่ยหนึ่ง a ลบหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนิดหนึ่งนะครับ เอ่อแล้วก็บวกกับ b กำลังสองนะครับ อ้าวรูท รูทที่คร่อมไว้ก็ได้ครับ จริงๆถ้าคนนี้เขาก็จะ ไปเลยนะครับ <coughs> เท่ากับสามสิบ นะครับพอเท่ากับสามสิบปุ๊บรูท ซ้ายมือกับขวามือก็ตัดทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ กระจายนะครับ a กำลังสองลบ สอง a บวกหนึ่ง แล้วก็บวกกับ b กำลังสอง เท่ากับสามสิบ นะครับ เอา จัด a กำลังสองลบ สอง a อ่า บวก b กำลังสอง ย้ายหนึ่งไป กับทางนี้เหลือยี่สิบเก้านะครับอันนี้ก็เป็นสมการที่สอง เอาละเป็นไงครับ เกิดอะไรขึ้นเห็นไหมสมการหนึ่งกับสมการสองอันนี้สมการหนึ่งนะครับ หนึ่งกับสองเราก็เอาสมการหนึ่งกับสมการสองมาแก้นะครับนำสมการสองลบสมการหนึ่งนะครับ เอาสองลบหนึ่ง สองลบกับหนึ่งนะครับสองลบหนึ่ง a a กำลังสองกับ a กำลังสอง b กำลังสองกับ b กำลังสอง นะครับ ก็จะกลายเป็น ลบ สอง a เท่ากับ เอ่อยี่สิบเก้าลบยี่สิบห้าได้สี่นะครับแสดงว่า a เท่ากับ เอ่อ สองนะครับ a เท่ากับสองแต่ติดลบนะครับ a เท่ากับสองแต่ติดลบนะครับ จากนั้นเราก็ไปแก้หา b ครับ นำไปแก้หา b แก้หา b นำแทนในสมการหนึ่งก็ได้นะครับ แทนหนึ่งนะครับแทนเข้าไปนะครับ แทนในสมการหนึ่งครับ ลบสองยกสองได้ สี่นะครับ ได้สี่นะครับ สี่บวก b ยกสองเท่ากับยี่สิบห้าแสดงว่า b ยกสองเนี่ย เท่ากับย้ายสี่มาลบได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ b ยกสองได้ยี่สิบเอ็ดพอเราจะ ให้เหลือ b เดียวนะครับใส่รูทปุ๊บต้องใส่ รูทยี่สิบเอ็ดบวกลบนะครับผม เอาละ ทีนี้เขาถามหาส่วนจินตภาพ ส่วนจินตภาพก็คือ b นะครับ b แสดงว่า b คือบวกลบรูทยี่สิบเอ็ดครับ บวกลบรูทยี่สิบเอ็ดก็เลยตอบข้อสอง นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ